สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาถึงญี่ปุ่นแล้วที่สนามบินชิโตเซะนะคะ
อ่าทริปนี้น้องเกดน้องกายไม่ได้มานะคะ
ใช่ค่ะมาถึงเราก็นี่เลยเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตลอว์สันนะคะ
อันนี้อยู่ที่เมืองอะไรยังไงนะคะ
ฮอกไกโดค่ะ สนามบินชินิวชิโตเซะค่ะ
เมืองซัปโปโรนะคะเกาะ
ใช่แล้ว
ฮอกไกโด
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถแล้วก็ไปสนามบินที่ เอ้ย ไปไปโรงแรมกันค่ะที่
นี่ตื่นยังฮะ เดี๋ยว
ยังไม่ค่อยตื่นค่ะ
ฮะ นี่ตื่นยังฮะ
ปวดปวดอึ
เฮ้ย <laughs> อย่างนั้นเรารีบไปเลย หน้าเหม็นๆเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเออ
โดราเอมอน
โอไฮโย เอ๊ะ
โอไฮโอ
<laughs> อ่า ออกมาจากสนามบินแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็
อากาศเป็นไงบ้าง
อากาศเย็นๆค่ะ ประมาณ สิบห้า องศานะคะ แล้วรอบนี้เนี่ยเราไปพักกับ
อ๋อเหรอ
Club Med Tomamu ค่ะ
อ๋อ เพิ่งเปิดใหม่นะคะ
ทุกอย่างใช่ เปิดได้ไม่ถึงครึ่งปีเลยค่ะ
โอเค ยังเหม็น เหม็นกลิ่นสีอยู่เลยนะฮะ
ไม่งั้นนะ
อ้าวไม่ใช่เหรอฮะ เหม็นกลิ่นใหม่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถบัสเขาไปนะคะ อุมาดามแอนเหมาคนเดียวฮะ
เหมาเลย
<laughs> โอ้ นี่เขาทำอะไรครับหม่าม้าค่ะ
โบกมือต้อนรับ
อ๋อ นี่ดูสิ เต็มเลยค่ะ โอ้
อ่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ที่ Club Med Tomamu ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันดีกว่าเนอะ
คึกคักกันเลยค่ะตอนนี้
ใช่โอ้ยคือคักมาก
อืม นี่ล็อบบี้เขานะคะ
โอ้ยน่ารักมาก คือมันมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นมาก ๆ เลยนะ
ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
กินญี่ปุ่นเป็นยังไงฮะ
กลิ่นหอมสดชื่น
โอ้โห เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องพักอีกทีนะ มาถึงก็รับน้องผูกบายสีเลยอะ
ใช่ค่ะเขาต้องมาเกี่ยวเกี่ยวมือไม่ใช่แล้ว
เพราะยังไงคะ
อันนี้เป็นสายรัดข้อมือนะคะ ที่จะบอกระดับของเขาเรียกไงลูกค้าใน Club Med นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีทั้งแบบ all inclusive ก็คือกินฟรีทุกอย่างเลยกับแบบที่ไม่ได้กินฟรีทุกอย่างอะไรเงี้ย เวลาเราจะไปเบิกเครื่องดื่มที่บาร์เราก็แค่โชว์นี้ให้เขาดูแค่นั้นเอง
อ๋อนี่เขาเรียกสายเบ่งนั่นเองใช่ไหมคะเบ่งเบ่งเพื่ออะไรฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ได้เครื่องดื่มได้อะไรอ่ะ
เบ่ง
เข้าทานอาหารได้ฟรี
ใช่
นี้เราก็
มาอยู่ในห้องพักของเราแล้วนะคะห้องที่นี่คือแบบว่า
อืม
สีสันแบบสวยงามมากเลย
สวยงามนะคะ แล้วก็วิวตรงนี้ค่ะ
ให้จินตนาการนะว่ามันจะเป็นหิมะ
จริงๆ ตอนนี้เรามาที่หน้า
summer
ซัมเมอร์แล้ว มันก็เลย
คือเขาบอกว่าหิมะมันเพิ่งละลายไปเมื่อเดือนที่แล้วหญ้ามันก็เลยขึ้นไม่ทัน
ละลายหมด อืม
แต่ถ้าเห็นบนเขาเห็นไหม
อ่า มันทยอยขึ้นแล้ว
เขียวๆตรงนั้นคืออันนั้นคือหิมะมันละลาย
แต่ถ้ามาหน้าหนาวตรงนี้จะเป็นวิวหิมะเลยนะคะ
หิมะทั้งหมดเลย
โอเค อ่ะ พาไปดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เลยค่ะ ห้องน้ำเนี่ย เปิดเข้ามานี่ก็จะเป็น อ่างแบบ ล้างมือแบบ His and Her เลยนะคะ
อ่าฮะอีกฝั่งก็คือจะเป็นอุ้ยเป็นแช่ตัวนะคะ
แล้วก็จะมีเป็น ใช่แล้วมีแชมพูสบู่อะไรให้เรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปรับเครื่องนมเครื่องดื่มโดยใช้สายเบ่งฮะนะโชว์สายเบ่งฮะอ่า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเปิดอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะ
เป็นเป็น ค่ะอันนี้เป็นคีย์การ์ดเข้าห้องด้วยนะ
โอเค อ๋อเหรอคะโอเคค่ะอ่าเดี๋ยวติดตามดูนะคะมีอะไรอีก เอาล่ะที่นี่ฮะมีกิจกรรมยิงธนูฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่แอนถนัดมากฮะ
ไม่
<laughs> ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ถนัด อ่ะเราจะเริ่มยิงแล้วนะ
เอออ่ะเริ่มเลยฮะอ่ายิง เป็นไง โอ้โหแม่นมากเลย ไม่โดนเนี่ย <laughs> ดีแล้วที่เธอไม่แม่นรู้เปล่าถ้าเธอแม่นนะฉันจะกลัวเลย
เอามา โอเค
นี่นะถ้าไม่ติดว่าเป็นบล็อกเกอร์นะไปเป็นทีมชาติมาแล้วรู้เปล่า
โอ้โอเวอร์จริงๆ
โมไปก่อน ดูนะเอาสีอะไรบอกมาก่อน
เอาสีแดงเอ้ยสีเหลืองเลย
นั่นแหละจะไม่โดน นี่เห็นไหม
โอ้โหติดสี
ปักป้ายก็ยังโอเค
ติดสีดำ มันมองไม่เห็นนะ
อ่าสีดำสีดำไม่เป็นไร
อ่ะอีกทีดิ
เอาสีอะไรบอกมาอีกที
จะได้รู้ว่าฟุกเอาสีขาว
จะได้รู้ว่าฟุก จะได้รู้ว่าฝีมือสิ
จะได้รู้ว่าฟุก
เนี่ยนะ
เร็ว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 
เตรียมตัวฮะ ไม่ใช่อันนี้เมื่อกี้ซ้อมซ้อม
ฟุกของจริงฟุกของจริง
ขออีกที
อ่ะ
โดนข้างหลัง
ฟุกฟุกฟุกเห็นไหมเห็นไหม
อ่ามีคนดูยิ่ง show off ใหญ่เลย
ใช่อ๋อบาร์เทนเดอร์นี่แบบ
อ่า อ่า มาขาเครื่องดื่มนี่ต้องจ่ายเงินยังไง
ไม่ต้องจ่ายค่ะเพราะว่าเรามีนี่เลยค่ะใส่ข้อมือบัตรเบ่งนะคะที่ Club Med เนี่ยก็คือกินฟรีอิ่มฟรีไม่อั้นเลยค่ะ
ทำไมคะ <laughs> เหรอฮะทั้งกินทั้งดื่มเลยฮะโอ้โหรวมไปแล้ว
ใช่ค่ะทั้งเครื่องดื่มทั้งมีแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์
เออ สั่งได้หมดเลยเหรอฮะเออ้
ได้แล ว
ยกเว้นบางรายการนะคะ
บางรายการที่เขาระบุในเมนูจะมีราคาบอกอันนั้นนะก็คือไม่ฟรี
ที่จะมีค่าใช้จ่าย อ่า โอเคแต่ว่าส่วนใหญ่ สั่งได้ตลอดนะคะกินฟรีตลอดค่ะ
ใช่ค่ะ Thank you บายไปหาที่นั่งชิลกันดีกว่าค่ะ
มื้อเย็นแล้วค่ะหม่าม้าค่ะหิวค่ะ
ลูบท้องเลยค่ะ
ลูกท้องอ่ะเสกเสกเด็กเข้าท้องอ่ะฮะ
ไม่ไม่
เอาไม่ใช่ไม่เกี่ยวอ่ะอ๋อ
ไม่เอา อ่ามื้อเย็นนะคะเราก็มาทานได้แบบฟรีๆเลยเพราะว่าทุกอย่างรวมในสิ่งที่เราจ่ายไปหมดแล้ว
อ๋อทานฟรีอีกแล้วเหรอฮะ โอ้นี่เป็นไลน์บุฟเฟ่เลยนะหม่าม้าค่ะ
ใช่ก็คือเขาจะมี main restaurant ก็คือที่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
ออกเสียงว่าอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกิน
อืมโอเคนะ
น่ากินมากเลย
มีโชว์ให้ดูด้วยค่ะ
มาดูโชว์ค่ะ อันนี้เป็นพนักงานของที่นี่เลยนะคะพนักงานที่นี่คือเรียกว่า
อ๋อเหรอคะ
จี โอ ค่ะ เก่งมากอ่ะ
อ๋อ เออ
ทั้งดูแลลูกค้าทั้งแสดงอีก เอาเวลาที่ไหนมาสอน
เออ
안녕하세요. If you be my girl, two, three, four, five, six, seven, eight. もっと前ください。Come closer, please. Come on. If you be my girl, we do the dance of the chicken. トリトリお願いします。And para para pa pa. Everybody say, para para pa pa.
ปล่อยแกปล่อย แก
One more time, you say, para para pa pa. If you be my, we do Egyptian dance. Egyptian just like this. Come on. What Shadi? Can you say hello? I want to say, no. Oh, I shake it, shake it, shake it, baby. Ooh la la, Muay Thai. Leo, uh, come and dance with us. Come on. Right outside the window. What you're seeing tonight is a must try. We need some light.
อ่าและนี่แหละค่ะคือความสนุกของ Club Med Tomamu นะคะ แต่ว่าความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามเราอีกว่าจะมีอะไรสนุกสนุกกันอีกนะคะ
อ่าบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย